จะเป็นยังไงเมื่อเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้น จนพวกเขาต้องย้อนเวลากลับไปณจุดเกิดเหตุก่อนที่ดาวจะระเบิดเพื่อตามหาบางสิ่งและก็ได้พบกับเรื่องราวประหลาดมากมายจากผลพวงของการย้อนเวลากลับบอกเลยว่ากฎฟิสิกส์ใดๆก็ไม่อาจต้านอยู่แน่นอนไปพบกับบทสรุปสุดมันของซีซั่นที่หนึ่งได้ใน Solar Opposites อี พี ที่แปดครับ และก็เหมือนเดิมนะครับถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์ให้ถึง สามพัน ไลค์ด้วยนะครับหรือที่อยากโดเนทก็สามารถทำได้ตามช่องทางด้านล่างเหมือนกับทุกครั้งเลยนะครับเอาล่ะถ้าทุกคนพร้อมแล้วเตรียมสมองไว้ให้ดีๆแล้วไปพบกับบทสรุปของซีซั่นที่หนึ่งกัน เรื่องราวเริ่มต้นขณะที่เทอรี่กำลังนั่งดูซีรีส์อยู่จู่ๆคอโวก็อุ้มปูป้าหน้าตาเลิ่กลั่กเข้ามาแล้วบอกกับเทอรี่ว่าแย่แล้วปูป้ามันตัวเปลี่ยนเป็นสีส้มมันจะเป็นอะไรไหมเนี่ยเทอรี่บอกว่าแล้วจะไปรู้ได้ไงล่ะคอโวก็เลยตอบกลับไปว่าก็เองมีหน้าที่ดูแลปูป้านี่ว่าถ้าไม่รู้แล้วใครมันจะรู้วะเนี่ยเพราะคอโวรู้แค่เรื่องซ่อมยานเท่านั้นคอโวจึงกังวลว่าถ้าปูป้ามันพัฒนาขึ้นมากกว่านี้มันอาจจะกลืนกินโลกใบนี้เลยก็ได้นะเทอรี่ได้ยินแบบนั้นก็เริ่มจะน่าเสียแถมจับที่ตัวปูป้ามันก็เริ่มร้อนๆด้วยแล้วแบบเนี้ยมันจะระเบิดเป็นโกโก้ครันช์หรือเปล่าเทอรี่เริ่มจะระแวงแล้วทว่าคอโวกลับนึกขึ้นมาได้ว่าเขาได้ทำการบันทึกข้อมูลสำคัญของปูป้าใส่เอาไว้ในกระเป๋าตังค์แต่พอนึกไปนึกมานั้นเขากลับนึกได้ว่าเวรแล้วคอโวดันลืมกระเป๋าตังค์ไว้ที่ดาวชล็อปดาวบ้านเกิดที่ระเบิดไปแล้วนั่นเองคอโวจึงจะใช้เครื่องย้อนย่างก้าวที่คล้ายกับ time machine เพื่อย้อนเวลากลับไปเอากระเป๋าตังค์ที่ดาวบ้านเกิดแต่อุปกรณ์นั้นมันก็มีกฎการใช้งานที่มากมายซึ่งคอโวต้องสอนเทอรี่ให้เข้าใจก่อนและต้องปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดห้ามออกนอกกรอบโดยเด็ดขาดคอโวพาเทอรี่มานั่งอบรมและฟังกฎต่างๆโดยกฎข้อแรกนั้นคนในอดีตจะต้องไม่เห็นพวกเขาข้อสองพวกเขาจะอยู่ในอดีตได้เพียงแค่แปดชั่วโมงเท่านั้นส่วนข้อสามพวกเขาจะแตะต้องข้าวของในอดีตไม่ได้เว้นแต่จะต้องใช้อุปกรณ์พิเศษซึ่งก็คือไม้ที่ผูกติดกับส้อมตรงปลายนั่นเองเออเอางี้เลยเหรอวะตัดกลับมาที่ทางด้านยามยูแลกเขาแอบเห็นเจสซี่ออกมาจากห้องจำลองภาพก็เลยเดินเข้าไปดูและได้รู้ว่าเจสซี่เพิ่งมาใช้ห้องจำลองโดยสร้างยามยูแลกจำลองขึ้นมาทางด้านยามยูแลกตัวจริงก็งงว่าทำไมต้องจำลองตัวเราขึ้นมาด้วยวะเนี่ยยามยูแลกร่างจำลองก็ได้บอกว่าเราหน้าตาเหมือนกันก็จริงแต่ฉันน่ะนิสัยดีกว่าใจดีกับเจสซี่มากกว่าด้วยยามยูแลกร่างจำลองนั้นดีกับเจสซี่มากๆจนทำให้ยามยูแลกตัวจริงนั้นเริ่มจะหมั่นไส้เขาเลยคิดว่าสงสัยเขาคงต้องปรับปรุงตัวเองบ้างเพื่อเจสซี่จะได้หันมาชอบเขาบ้างก่อนที่ภาพจะตัดมาที่คอโวอีกครั้งหลังจากอบรมเทอรี่เสร็จพวกเขาก็พากันเปิดประตูมิติและย้อนกลับไปที่ดาวชล็อปเมื่อสองปีก่อนซึ่งช่วงเวลานั้นดาวชล็อปยังไม่ได้ถูกดาวเคราะห์น้อยพุ่งชนจนแตกดับทั้งคู่ได้กลับไปที่ห้องของคอโว และก็เจอกระเป๋าตังค์วางอยู่บนโต๊ะแบบที่ตัวเองตั้งใจไว้ พวกเขาจึงใช้ไม้ผูกซ่อมเขี่ยกระเป๋าตังค์เข้ายานอวกาศได้สำเร็จและกลับเข้าประตูมิติมาที่โลกตามเดิม และเมื่อค้นดูก็ได้เจอการ์ดข้อมูลสำคัญของปูป้า และการ์ดใบนั้นมันได้เขียนว่าปูป้าจะตัวส้มเมื่อกินของที่มีสีส้ม ทั้งคู่ก็เลยโล่งใจว่าคงไม่มีอะไรที่ต้องกังวลหรอกมั้ง แต่ปรากฏว่าที่บ้านนั้นมันกลับมีเอเลี่ยนอีกตัวปรากฏขึ้นมาแทน เอเลี่ยนตัวนั้นมีชื่อว่าไอ้แวนโบ ซึ่งมันมาจากดาวชล็อปเหมือนกัน แล้วไอ้แวนโบเนี่ยมันก็ป่วนสุดๆ ทำเครื่องเล่นของเทอร์รี่พัง แถมยังใช้เครื่องมือของคอโวจนพังพินาศไปอีก คอโวกับเทอร์รี่ทนไม่ได้ที่ต้องอยู่กับไอ้แวนโบ คอโวจึงคิดว่าต้องมีเรื่องผิดพลาดเกิดขึ้นตอนย้อนมิติแน่ๆ ไอ้แวนโบมันถึงได้เดินทางมายานลำเดียวกับพวกเรา จนได้มาอยู่ที่โลกด้วยแบบนี้ คอโวกับเทอร์รี่จึงตั้งใจจะย้อนกลับไปแก้ไขอดีตอีกครั้ง และเมื่อพวกเขาข้ามมิติกลับมา ก็ได้เห็นตัวเองก่อนหน้าที่ย้อนเวลามาเอากระเป๋าตังค์ซึ่งมันเป็น moment ที่กำลังเอาไม้เขี่ยกระเป๋าขึ้นยานก่อนหน้านี้พอดี คอโวก็จึงเอาไม้ไปเขี่ยกระเป๋าตังค์ลงจากยานเหมือนเดิม เพื่อแก้กระแสย้อนกลับ จากนั้นก็ข้ามมิติกลับมาเหมือนเดิม ภาพตัดกลับมาที่ทางด้านยำยูแลกที่อยากเริ่มทำดีกับเจสซี่บ้าง เขาเริ่มจากการถามสารทุกข์สุขดิบของเธอ แต่เจสซี่ก็รู้สึกไม่ชิน เลยแซวกลับไปว่า นี่พี่เป็นอะไรไปหรือเปล่าเนี่ย จนยำยูแลกถึงกับไปไม่เป็นเลยทีเดียว แล้วก็หลบหน้าไปก่อน และทันทีที่คอเวอร์กับเทอร์รี่ย้อนเวลากลับมา พวกเขาก็ถามเจสซี่ว่าที่เนี่ยมีคนชื่อแวนโบอยู่ไหม เจสซี่ตอบกลับไปว่าไม่อยู่ เขาออกไปทำธุระ แล้วไอ้แวนโบมันก็โผล่หัวออกมาอีกรอบ คอโวกับเทอร์รี่ก็เลยวิ่งหนีทะลุมิติกลับมาที่ดาวชล็อปอีกครั้ง เพื่อแก้กระแสย้อนกลับให้ทุกคนไม่รู้จักไอ้แวนโบอีกครั้ง ทั้งคู่ได้เห็นตอนที่พวกเขาเจอกันครั้งแรก คอโวเลยสั่งให้เทอร์รี่แยกกันสะกดรอยตามอดีตของแต่ละฝ่ายไปเพื่อสังเกตการเรียกว่าเริ่มจะมีความซับซ้อนขึ้น และน่าปวดหัวมากขึ้นเป็นสิบเท่าเลยแหละครับ ขณะที่ทางด้านปูป้าตัวส้มก็ได้เข้าไปในบ้านของยายแก่คนหนึ่งยายแก่เห็นก็นึกเอ็นดู นี่มันตัวอีหยังวะเนี่ย มันดูน่ารักจริงๆ แล้วก็อุ้มปูป้าขึ้นมา ปูป้ามันได้ที เอาหัวแปะหน้าผากของยายแก่ จนเข้าไปอยู่ในจิตใต้สำนึกของเธอ โดยในจิตใต้สำนึกของยายแก่นั้น ปูป้าพูดกับยายแก่ว่าหวัดดี ผมเข้ามาในจิตของคุณ และสามารถทำให้คุณเห็นอดีตได้นะ ยายอยากเห็นอะไรในอดีตบ้างไหมล่ะ ยายแก่ก็บอกว่า โอ้ จริงเหรอ ฉันน่ะจำหน้าแม่ไม่ได้แล้วล่ะ เลยอยากจะเห็นเป็นครั้งสุดท้าย ปูป้าก็เลยจัดให้ทันที ยายแก่ลุกขึ้นไปส่องกระจก แล้วพบว่าเธอนั้นกลับมาเป็นเด็กสาวอีกครั้ง และได้พบกับแม่ของเธอสมใจ จากนั้นสองแม่ลูกก็ย้อนกลับไปเป็นเด็กรุ่นราวคราวเดียวกัน และไปวิ่งเล่นในทุ่งลาเวนเดอร์อย่างมีความสุข และเมื่อปูป้าดึงสติของยายแก่กลับมา ยายแก่ดีใจมากๆ เลยบอกปูป้าว่าขอบคุณมากๆนะ มีอะไรที่จะตอบแทนได้อะก็ขอให้บอกมาเลยนะหนู ปูป้าบอกว่าตู้ในบ้านถูกล็อกไว้ ให้ช่วยไปเอาถ่าน double A สองก้อน กับขลุ่ยแฮร์รี่พอตเตอร์ออกมาให้ทีได้ไหมครับ เออนี่มันเรื่องอะไรกันแน่วะเนี่ยก่อนภาพจะตัดมาที่ยามยูแลกที่หาทางปรับตัวเข้ากับเจสซี่ไม่ได้สักทีเขาได้เข้ามาในห้องสร้างภาพจำลองเพื่อปรึกษากับร่างจำลองของตัวเองร่างจำลองของยามยูแลกก็แนะนำให้เขาไปเที่ยวร้านโปรดของเจสซี่จากนั้นห้องจำลองก็เปลี่ยนเป็นร้านโปรดเจสซี่ซึ่งก็คือร้านขายโยเกิร์ตรสชาติต่างๆยามยูแลกจำลองได้สร้างร่างจำลองของเจสซี่ขึ้นมาให้ยามยูแลกลองซ้อมการพูดและการปฏิบัติกับเจสซี่และจนในที่สุดยามยูแลกก็ทำมันสำเร็จเขาสามารถซื้อใจเจสซี่ได้แล้วและพร้อมจะทำดีกับเจสซี่โดยที่ไม่มีใครตะขิดตะขวงในพฤติกรรมของเขาอีกต่อไปขณะที่ทางด้านเทอร์รี่ที่กำลังสะกดรอยตามคอโวในอดีตก็ตามไปดูทุกย่างก้าวและเห็นคอโวกำลังนินทากับเพื่อนคนอื่นๆว่าไอ้เทอร์รี่มันเป็นแค่ไอ้งั่งหน้าโง่และไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับเขาเลยส่วนทางด้านคอโวที่ตามอดีตของเทอร์รี่ไปในห้องเรียนที่กำลังสอนวิชาปูป้าอยู่ก็ได้เห็นอดีตเทอร์รี่กับกิ๊กของเขาที่ชื่อว่าเทอร์รี่ซาลาอีเฉยๆซึ่งก็ดันไปชื่อคล้ายกับเทอร์รี่อีกเทอร์รี่ในอดีตนั้นได้นินทาคอโวกำลังเทอร์รี่ซาลาอีเฉยๆว่าคอโวมันเป็นคนมั่นหน้ามั่นโหนกเห็นแล้วโคตรจะหมั่นไส้มันเลยและในจุดจุดนี้นี่แหละครับที่จะทำให้ทั้งสองเกิดความบาดหมางกันขึ้นแต่กลับมาที่ด้านยามยูแลอีกครั้งเขาได้ไปหาเจสซี่โดยความมั่นอกมั่นใจและก็ทักไปว่าเจสซี่หวัดดีโบสวยดีนะเจสซี่ก็งงว่าอยู่ๆทำไมมาพูดดีด้วยมีแผนอะไรหรือเปล่าวะเนี่ยยามยูแลกก็บอกว่าเปล่าแค่อยากชมเฉยๆแล้วเจอกันนะแล้วก็เดินออกจากห้องไปทิ้งให้เจสซี่ยืนงงเป็นไก่ตาแตกยามยูแลกรู้สึกภูมิใจในตัวเองมากๆที่สามารถคุยดีกับเจสซี่ได้อย่างไม่เคอะเขินแล้วเขาก็กลับไปที่ห้องสร้างภาพจำลองและบอกร่างจำลองว่าเขาทำสำเร็จแล้วและตอนนี้ไม่จำเป็นต้องมีตัวจำลองอีกต่อไปแล้วล่ะขอลบโปรแกรมเลยแล้วกันนะร่างจำลองก็บอกว่าอ้าวหมดประโยชน์ก็ถีบหัวส่งแบบนี้เลยเหรอจากนั้นทั้งคู่ก็ต่อสู้ตุ๊บตับกันจนเกิดเป็นการชุลมุนขึ้นแต่สุดท้ายร่างจำลองก็ถูกยามยูแลกทุบหัวแบะคาห้องไปในที่สุดตัดกลับมาที่ด้านคอโวกับเทอรี่สองเพื่อนซี้ที่กลับมาเจอกันอีกครั้งหลังจากแยกย้ายไปสะกดรอยตามอีกฝ่ายพวกเขาทะเลาะกันถึงเรื่องที่ต่างฝ่ายต่างแอบนินทากันเทอรี่บอกคอโวว่ากลับโลกเมื่อไหร่อะนะเขาจะย้ายข้าวของไปอยู่ซานดิเอโกแล้วจะไม่กลับมาหาคอโวอีกเลยคอโวก็บอกว่ารีบๆไปให้เร็วยิ่งดีแล้วไม่ต้องกลับมาจริงๆนะจากนั้นพวกเขาก็ได้หันไปเห็นตัวเองในอดีตกำลังช่วยกันยกของขึ้นยานเตรียมอพยพพร้อมกับยายูแลกและเจสซี่ซึ่งมันเป็นภาพที่น่าประทับใจมากๆเพราะมันเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่อง Solar Opposites นี้ภาพณ moment นั้นทำให้ทั้งคู่ได้รู้ตัวแล้วว่าที่จริงพวกเขานั้นผูกพันกันมากๆนะแม้จะมีเรื่องที่บาดหมางกันและมีเรื่องที่ไม่ลงรอยกันบ้างแต่สุดท้ายคอโวกับเทอรี่ก็คือเพื่อนรักกันและได้รำลึกถึงสถานการณ์ต่างๆที่พวกเขาเคยผ่านมาด้วยกันและก็คืนดีกันได้แบบ ง่ายๆ อย่างนี้นี่แหละครับแต่ทว่าขณะที่ทั้งสองกำลังคืนดีกันนั้นเทอรี่ก็แอบเหลือบไปเห็นเจ้าแวนโบโผล่มาพวกเขาทั้งคู่ก็เลยใช้ไม้ปลูกซ่อมไล่ตีแวนโบเพื่อจัดการมันให้สำเร็จแต่กลับมาที่ทางด้านยามยูแลกเขาได้ไปชวนเจสซี่ไปร้านโปรดของเธอเขาอาสาจะถือกระเป๋าให้และยอมให้เธอไปซื้อโยเกิร์ตก่อนเป็นคนแรกซึ่งมันก็ดีอยู่หรอกที่เขาทำตัวดีแต่ยามยูแลกมันทำตัวดีเกินไปจนน่าสงสัยเจสซี่ก็เลยควักมีดสั้นออกมาปาดคอยามยูแลกแล้วบอกว่าเอ็งไม่ใช่พี่ข้าใช่ไหมนี่เป็นแค่ร่างจำลองแฝงตัวมาใช่ไหมเนี่ยยามยูแลกที่โดนปาดคอก็บอกว่าเออพี่เองคนดีคนเดิมคนนี้แหละทำไมถึงทำกันแบบนี้คนอุตส่าห์ทำดีด้วยเนี่ยเจสซี่มันก็ไม่ยอมฟังแล้วเอาปืนเลเซอร์ยิงเปลี่ยนสภาพให้ยามยูแลกกลายเป็นตลับเกมบอยแล้วรีบกลับบ้านเมื่อเจสซี่กลับมาที่ห้องสร้างภาพจำลองเขาได้เห็นยามยูแลกจำลองที่ถูกตีหัวแบะอยู่ก็วิ่งเข้าไปกอดเพราะคิดว่านั่นคือยามยูแลกตัวจริงแต่แล้วยามยูแลกที่ถูกตีหัวแบะก็ทักทายเธอดีๆเหมือนไม่เคยถูกตีหัวมาก่อนเจสซี่เห็นดังนั้นก็ช็อกสิครับอ้าวนี่มันร่างจำลองนี่วะแล้วพี่เราล่ะชิบหายแล้วนี่เราเพิ่งฆ่ายามยูแลกตัวจริงไปหรือวะเนี่ยดูเหมือนเรื่องราวมันจะเริ่มใหญ่โตขึ้นซะแล้วล่ะครับแต่กลับมาที่ทางด้านเทอรี่กับคอโวที่ได้ฆ่าแวนโบสำเร็จไปแล้วเขาก็โยนมันทิ้งลงเตาหลอมไปจากนั้นก็ข้ามมิติกลับมาและพบว่าไม่มีแวนโบอยู่ในบ้านแล้วทั้งคู่ก็ดีใจที่ทำภารกิจครั้งนี้สำเร็จแต่เมื่อเปิดประตูบ้านออกไปก็พบว่าพวกเขาได้อยู่ในยุคที่มีไดโนเสาร์เดินเพ่นพ่านเต็มไปหมดเทอรี่บอกว่าไม่เป็นไรหรอกนะมันผิดยุคไปหน่อยแต่ก็ดีกว่ามีเจ้าแวนโบเป็นไหนๆแล้วเนอะจากนั้นก็มียานอวกาศมาตกบนหลังคาเพื่อนบ้านและเอเลี่ยนที่โผล่มาก็คือเจ้าแวนโบคนเดิมเพิ่มเติมคือมันมาพร้อมอีเทอรี่ซาราอีเฉยๆอดีตกิ๊กเก่าของเทอรี่อีกด้วยแวนโบเอาข่าวมาบอกคอโวกับเทอรี่ว่าดาวชล็อปไม่ได้จะระเบิดและเขาจะมาจับเทอรี่กับคอโวไปรับโทษที่เอาไม้ไล่ตีเขาจนยับเยินจากนั้นเจสซี่ก็โผล่มาสารภาพว่าเธอเพิ่งฆ่ายามยูแลกไปและเปลี่ยนสภาพเขาให้เป็นตลับเกมบอยอีกด้วยเทอรี่ก็ยิ่งสติแตกสิครับแล้วก็ตีโพยตีพายว่ามีจริงนะสถานการณ์บ้าบอเหล่านี้มันไม่เคยเกิดขึ้นเลยมันเป็นแค่ความฝันหรือเปล่าหรือตอนนี้เรากำลังอยู่ในเรื่อง The Matrix ไม่ก็เรื่อง Inception กันแน่เนี่ยไม่จริงนะมันไม่ใช่เรื่องจริงคอโวก็เลยเตือนสติไปว่านี่เองจะบ้าไปแล้วหรือไงวะพอสติแตกทีไรเนี่ยก็คิดว่านี่เป็นความฝันอยู่เรื่อยความฝันเนี่ยมันไม่มีทางขังคนอย่างเขาได้อยู่แล้วแต่เทอรี่มันก็ยังคงไม่ได้สติแล้วยังคิดว่าตัวเองฝันอยู่แบบนั้นใช่นี่ต้องฝันไปแน่ๆแล้วแวนโบเจสซี่และเทอรี่ก็เข้าไปรุมตบหน้าคอโวเพื่อให้เขาตื่นจากนั้นยามิวแหลกร่างจำลองก็โผล่มาแล้วบอกกับทุกคนว่าอ้าวอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาเชียวมาทำอะไรกันในห้องจำลองภาพเหรอแล้วภาพทุกอย่างก็มลายหายไปกลับกลายเป็นแค่ห้องจำลองเทอรี่โล่งใจที่ทั้งหมดเป็นแค่ภาพจำลองเท่านั้นสุดท้ายเรื่องมันก็เฉลยว่า เรื่องราวทั้งหมดเนี้ยมันเกิดขึ้นแค่ในห้องจำลองเท่านั้นที่พวกเขาเกิดมโนอะไรต่างๆนานาไปเองประมาณนั้นนั่นแหละครับแต่สิ่งหนึ่งที่น่าจะเป็นเรื่องจริงก็คือปูป้าที่เดินเข้าห้องมาพร้อมขลุ่ยแฮร์รี่พอตเตอร์เทอรี่ก็แปลกใจว่าเขาได้ล็อกตู้ไปแล้วนี่แล้วทำไมปูป้ามันเอาออกมาได้ล่ะคอโวก็บ่นว่าเองอะเลิกตื่นตูมเรื่องปูป้าได้ไหมประสาทจะกินแล้วแล้วก็พากันเดินออกไปเจสซี่ได้เห็นปูป้าตัวเปลี่ยนเป็นสีชมพูก็เลยถามกับยามยูแลกว่าเราควรบอกสองคนนั้นไหมอะถ้าปูป้าแปลงร่างและฆ่าพวกเราขึ้นมาเราจะทำยังไงดีเนี่ยยามยูแลกบอกว่าไม่ต้องบอกหรอกแค่นี้สองคนนั้นมันก็วิตกจะแย่อยู่แล้วอีกอย่างปูป้าก็คงจะไม่มีวันทำแบบนั้นแน่นอนแล้วทั้งคู่ก็เดินออกจากห้องไปตัดภาพมาที่ปูป้าตัวสีชมพูได้พูดประโยคทิ้งท้ายเอาไว้ว่าแล้วเจอกันในซีซั่นที่สองนะจ๊ะทุกคนด้วยสีหน้าแสยะยิ้มสุดน่ากลัวแล้วซีซั่นที่หนึ่งก็จบลงแบบนี้นี่แหละครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ Solar Opposites ซีซั่นที่หนึ่งเรียกว่ามีกลิ่นอายของริกกับมอร์ตี้มาเต็มๆเลยใช่ไหมครับก็แง่แหละเพราะว่าคุณจัสตินโรแลนด์ที่เป็นคนสร้างริกกับมอร์ตี้นั้นเป็นคนสร้างเรื่องนี้ครับแถมยังเป็นคนให้เสียงคอโวอีกด้วยคือพูดง่ายๆคอโวมันก็คือริกซานเชสนั่นแหละครับแถมยังใส่ความไซไฟและความกาวความซับซ้อนที่เป็นเอกลักษณ์ของพี่แกมาอีกด้วยใครชอบเรื่อง Rick and Morty แน่นอนจะต้องรักเรื่อง Solar Opposites เหมือนกันแน่นอนขอบคุณทุกคนที่ติดตามมาจนจบซีซั่นที่หนึ่งด้วยนะครับและอย่าลืมฝากกดไลค์คลิปนี้ให้ถึง สามพัน ไลค์ด้วยนะครับใครชอบอะไรในเรื่อง Solar Opposites บ้างคอมเมนต์มาพูดคุยกันข้างล่างได้นะครับแล้วเจอกันซีซั่นถัดไปครับ